อัปเดตนะครับเรื่องราวของอาร์เธอร์ Vermeeren นะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือสโมสรสเปอร์เนี่ยนะครับต้องการที่จะเซ็นสัญญากับอาร์เธอร์ Vermeeren นะครับ playmaker ตัวเก่งนะครับของสโมสร รอยัลอันเวฟนะครับแล้วก็ติดทีมชาติเบลเยียมแล้วนะครับ ตัวของอาร์เธอร์ Vermeeren นะครับมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์นะครับในการฉีกสัญญาเด็กหนุ่มวัย 18 ปีคนนี้นะครับ ทำไมสโมสรสเปอร์ต้องการเซ็นสัญญากับเด็กคนนี้ ถ้ามาดูนะครับสถิตินะครับในการเล่นฟุตบอลของเขาในWhoScored หรือจะเป็นดูในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับเราจะสังเกตได้ว่าในตารางในสรุปข่าวสเปอร์นะครับ Vermeeren เนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับท่านสามารถฟังข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสรสเปอร์ได้ในลิงก์ข้างล่างคลิกได้เลยขอบคุณครับ